ติกที่สวยงามทั้งเสื้อผู้ชายและผู้หญิงเป็นงานฝีมือจากกลุ่มผ้าบาติกอันฮามีนอำเภอเมืองจังหวัดน่ารัฐทิวาสที่มีลวดลายโบราณและทันสมัยเฉพาะแบบอิสลามตามชื่ออันฮามีนทำให้ผ้าบาติกอันฮามีนได้รับความนิยมมีชื่อเสียงและมียอดขายไปทั่วประเทศ เงินทุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนอกจากที่จะต่อยอดเพื่อที่จะทำให้กลุ่มผ้าบาติกกลุ่มอนามีนที่จังหวัดนราธิวาสสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มนะคะแล้วก็การที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ๆแล้วนะคะนี่ยังเป็นแรงบันดาลใจสำคัญด้วยนะคะที่จะทำให้ชุมชนนั้นนะคะมีทั้งต้นทุนและมีกำลังใจที่จะสามารถสร้างรอยยิ้มให้กับชุมชนกลับคืนมาด้วยค่ะ ผ้าบาติกวาดมือกลายเป็นอันตลักษณ์ของผ้าบาติกอันฮามีนลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นเช่นลายใบไม้สีทองที่พบในเทือกเขาบูโดจังหวัดนาราธิวาสประกอบกับความคิดสร้างสารรค์ของผู้วาดที่ไม่ต่างจากศิลปินที่ต้องประดิษฐ์ลวดลายออกมาบนผืนผ้าและกลายเป็นลายผ้าบาติกที่แตกต่างจากที่อื่นกลายเป็นความสำเร็จของกลุ่มผ้าบาติกอันฮามีน กลุ่มก็ส่วนใหญ่ที่ผลิตก็จะเป็นสินค้าอ,อนุรักษ์ลายโบราณก็คือใช้เส้นเทียนซะส่วนใหญ่นะคะก็เขียนมือะคะ่ะแล้วก็เทคนิคที่เราทำเพื่อให้ทันสมัยก็จะเป็นลายเพ้น์อาจีเนตนะคะเพราะอะจีเนตนี่ก็คือทำให้สีมันข้นก็คือลดต้นทุนในการใช้เทียนนะคะไม่ใช้เทียนเลยก็ใช้ตัวสีกับสีเลยมาเพ้น์สีให้มันสำเร็จออกมาเลยะคะ่ะนั่นคือสมัยใหม่อะคะ่ะ การได้รับสนับสนุนเงินทุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทําให้กลุ่มภาพปฏิกอันฮามีนได้นํามาต่อยอดสนับสนุนให้คนในชุมชนทั้งหญิงและชายได้มาร่วมกันจนสร้างรายได้ให้กับชุมชนและได้ร่วมในกลุ่มสินค้าโอท็อกกับกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยสามารถเพิ่มมูลค่าการขายได้มากขึ้น ก็คือการเปลี่ยนแปลงของสมาชิกเรานะคะจากเมื่อก่อนอะ่ะเขาแบบทำวันหนึ่งบางทีก็หยุดบางทีก็ทำอะค่ะเพราะว่าการตลาดไม่ไม่เยอะแต่ณนะตอนนี้ค่ะเราทำทุกวันนะคะผลิตคือวันหยุดคือวันเดียวควันศุกนะคะก็คือจับผลิตตัวสินค้าเข้าร้านนะคะให้มีความหลากหลายแล้วก็ทำตัวสต็อกเพื่อไปออกบูธงานอีเวนต์ต่ตางๆที่เขาที่เขาได้ค่าเลือกเราไปขายค่ะ กลุ่มผ้าปาติกอันฮามีนได้รับรางวัลในการพัฒนาต่อยอดอาชีพจากโครงการตัวอย่างที่ประสบความสําเร็จในการสร้างการรับรู้กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ในปี2567จากความสําเร็จที่ต่อยอดการขายผ่านช่องทางออนไลน์อย่างเช่นจาก Facebook Page ร้านอันฮามีนบาติกภาพบาติกคอลเลกชันคุณภาพดีงานฝีมือซึ่งมีผู้ติดตามและเห็นงานฝีมือที่สวยงามจนเพิ่มยอดขายได้เป็นจำนวนมากก็คือทางด้านการตลาดในี่ทางร้านทางกลุ่มของเราก็มี จำหน่ายหน้าร้านนะคะที่เมืองนาราธิวาสนะคะก็จะมีการออกอีเวนต์ออกบูธต่างๆค่ะอย่างเช่นของหน่วยงานราชการที่จัดก็คือออท็อปซิตี้ออท็อปมิเดียออท็อปศิลปาชีพออท็อปธุรกทาวก็ออท็อปถุมิภาคก็ส่วนใหญ่เราก็ถูกคัดเลือกแล้วก็ทางร้านก็มีติ๊กต็อกจำหน่ายสะส่วนส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งนะคะของร้านนะคะมีจำหน่ายทางติ๊กต็อกค่ะแล้วก็ทางเฟซบุ๊กค่ะแล้วก็ออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ด้วยค่ะ ติกอันามีนขอบุณรัฐบาลที่ริเริ่มนโยบายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาตั้งแต่รัฐบาลนางสาวยิ่งรักชิน,นวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี2555จนปัจจุบันที่รัฐบาลนางสาวแพรทองทานชิน,นวัตรนายกรัฐมนตรีประกาศเป็นนโยบายรัฐบาลที่จะสนับสนุนบทบาทสตรีในฐานะนายกรัฐมนตรีหญิงที่จะสร้างความหวังให้กับสตรีไทยทั่วประเทศได้มีโอกาสในการสร้างงานสร้างไรายได้และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี กลุ่มก็ขอขอบคุณทางาพัฒนาบทบาทสตรีค่ะที่ให้โอกาสในครั้งนี้นะคะได้เข้าของกองทุนบทบาทสตรีของกองการพัฒนาชุมชนทําให้ชาวบ้านมีงานทำมาค่ะมีไรายได้ก็ทําให้ครอบครัวมีความมั่งคงกับการอาชีพค่ะมีไรายได้ตลอดค่ะ สตรีที่สนใจสามารถสมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและรวมกลุ่มเพื่อขอรับเงินทุนดอกเบี้ยต่ำนำมาเป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนสร้างอาชีพสร้างรอยยิ้มให้กับครอบครัวอย่างที่เกิดขึ้นกับกลุ่มผ้าบาติกอันฮามีนจังหวัดนาราธิวาสทัพปณีศสีชัยดรีพอ์เตอร์รายงาน